นี่จ้าขนมปังของเราอบเสร็จร้อนๆนะทุกคน อันนี้ก็เย็นแล้ว จะมาชิมให้ดูก่อนนิดนึงนะคะ ทุกคน ทุกคนดูความนุ่ม ว้าว พี่น้องจ๋าอุ้ย นุ่มมากเลย ชิมเลยนะคะ อร่อยมาก ใจเลยค่ะ โอเค สุดยอดเลยค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Guten Morgen เช้านี้นะคะ จะมาลงมือทำขนมปังนะคะ ทุกคน เราจะทำขนมปังแบบง่ายๆนะคะ ตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะ เรามีนี่ค่ะ เมล็ดธัญพืชนะคะ มีงากับเม็ดแฟลกซ์นี่นะคะ ทุกคน วัตถุดิบสำคัญก็คือมีแป้งนะคะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ ยีสต์ ไข่ แล้วก็นมอุ่นนะคะ เกลือ แล้วก็เนยละลายนะคะ เราจะทำแบบว่าง่ายๆ สูตรง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องนวดนะคะ ทุกคน ไปลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ ทุกคน นี้เราจะใช้ถ้วยนี้ตวงแป้งนะคะ ใช้แป้ง3ถ้วยนี้นะคะ ทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ นมอุ่นนะคะ เพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ แต่ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเหลวเกินไปเนาะ หลังจากนั้นก็ไข่นะคะ ไข่2ใบนะคะ เกลือนะคะ เดี๋ยวเค็มแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน คนให้เข้ากันค่ะ ขนมปังของเราจะไม่หวานนะคะ เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ คนให้ทุกอย่างละลาย แล้วเราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ ใส่แป้งลงไปค่ะทุกคน แป้งเราแบบว่าไม่ต้องร่อนนะคะ กะกะเอาจ้ะทุกคน ประมาณ3ถ้วยก่อนนะคะ เสร็จแล้วคนค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะทุกคน ระหว่างนี้เราใส่ เมล็ดธัญพืชลงไปเลยค่ะ เมล็ดแฟลกซ์ ที่เรามีอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวขอเวลาคนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือ ยีสต์นะคะ เราจะใส่ประมาณ1ช้อนชานะคะทุกคน ดีค่ะ ประมาณนี้พอค่ะ แล้วเราก็จะนวดแป้งให้เข้ากันนะคะ จะคนแป้งให้เขาแบบว่าเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต คนก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันเหนียวมากนะคะ ทุกคน คนคะขออนุญาตใช้มือนะ เพราะว่า เขาจะแบบคนยากนิดนึงนะคะ ทุกคน เราจะแบบว่า นวดให้เขาเข้ากันดีนิดนึงค่ะ แล้วก็จะพักแป้งไว้นะคะ ประมาณ10นาทีค่ะ โอเคนะคะ ให้แป้งเขาเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ขออนุญาตนวดให้เข้ากันนิดนึงก่อนนะคะ ตอนนี้แป้งก็นี่ค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ทุกคน นะคะ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็จะพักแป้งไว้ นิดนึงค่ะ สาเหตุที่เราใส่ยีสต์ลงไป หลังสุดเพราะอะไรคะ เพราะว่า ถ้าเราใส่เร็วเนี่ยยีสต์เขาจะไป เจอกับเกลือนะคะ แล้วเขาจะไม่ทำปฏิกิริยานะคะ ทุกคนเขาจะไม่ นี่นะคะ ยีสต์เขาจะตายนะถ้าโดนเกลือนะคะ ทุกคน ก็เลยใส่ยีสต์ทีหลังนะ จะทำให้ขนมปังเราไม่พองตัวขึ้นมานะ โอเค โอเคค่ะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ10 นาทีนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมานวด ต่ออีกครั้งหนึ่งโดยการใส่ เนยละลายลงไปนะคะ โอเคค่ะ10 นาทีผ่านไปแล้วจ้าทุกคน เราก็จะมาเติม เนยละลายนะคะ คนคะ นี่ค่ะคือเนยที่เราละลายไว้แล้วนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ก็คือใช้เนยนะคะ ใช้นมใช้ไข่นะทุกคน เพราะว่า แล้วแต่ว่าคนไหนชอบนะคะ สูตรนี้ก็สำหรับคนที่ทานเนยได้นะ เราก็จะนวดแบบนี้ให้เข้ากันนิดนึง ให้ แป้งกับเนยเข้ากันดีนะคะ เราไม่ใช้มือก็ได้ใช้ไม้คนอย่างนี้ก็ได้เราไม่ได้นวดมากนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเวลาคนให้แป้งกับเนยละลายนี้เข้ากันนิดนึงนะคะโอเคค่ะทุกคน ใช้ไม้คนมัน ลำบากนะทุกคนใช้มือแบบนี้นะคะง่ายนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า ขนมปังของเราจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ทำครั้งแรกนะคะทุกคน ดูใน YouTube นะคะแล้วก็ทำตามเนาะเพราะว่า พอดีเรามีธัญพืชเนาะก็เลยอยากทำแล้วก็แป้ง ของพวกนี้เราซื้อมาทิ้งไว้นานมากก็ไม่ดีแล้วก็เลยต้องทำนะคะทุกคน เดี๋ยวก็หมดอายุเดี๋ยวก็ได้ทิ้งไปก็เลย ทำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอนวดก่อนนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ยังไม่เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะ นี่ค่ะสังเกตดู แป้งของเราตอนนี้นะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ นี่ค่ะเขาจะเป็นก้อนเดียวกันอย่างนี้แล้วนะคะ คน นะคะ นะคะอย่างนี้นะคะ เราก็จะพัก แป้งไว้อีกนะคะ 20-30 นาทีนะคะเพื่อถึงจะมา นวดแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็อบนะคะ นะคะ นะคะ ทุกคน เนื้อเดียวกันแล้วนะ พักแป้งไว้เลยค่ะทุกคนเอาไปเลย20 นาทีนะคะโอเคมาดูขั้นตอนสุดท้ายกันค่ะ ทุกคนครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะมาดูค่ะ วิ่งโอ้โห พองตัวดีมากเลยเดี๋ยวเราก็จะมา ปั้นเป็นก้อนนะคะแล้วก็ไปอบนะคะทุกคน ค่ะ โอ้โห พองดีมากเลยนะคะ พองตัวขึ้นมา โอเคเดี๋ยวเราจะ นำไปเข้าเตาอบนะคะ เราก็จะใช้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ180นะคะ นี่ค่ะทำเป็นก้อนอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้คือไม่ได้นวดแล้วนะคะแค่เอามา ทำเป็นก้อนนะคะทุกคน แค่นี้เองนะคะพับสีด้านอย่างนี้เนาะง่ายๆนะคะ เราจะวางห่างกันนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพองขึ้นมาตอนอบอีกนะคะ ต้องทำก้อนใหญ่นิดนึง ตอนนี้เราวอร์มเตาประมาณ10 นาทีนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ทำง่ายๆนะคะ กลมๆแบบนี้ ต้องวางห่างๆนะคะเดี๋ยวเขาจะ พองขึ้นมาอีกตอนอบแล้วก็จะ มาติดกันนะคะทุกคนได้4 ชิ้นพอดีเลยนะคะทุกคน พับเข้ามาค่ะง่ายๆเลยค่ะปึ๊บ พับสีด้านเนาะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ เราก็จะคลุมผ้าไว้อีก นิดนึงนะคะ ก่อนอบนะทุกคน โอเค ค่ะ ไปอบกันเลยจ้าทุกคนขนมปังอืดแล้วโอเค นี่ค่ะ ผลงานขนมปังของเราวันนี้ค่ะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะไม่ทาอะไรนะคะ อบ เสร็จเรียบร้อยรอให้เย็นนะคะ เราก็จะ มาชิมกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว